สวัสดียินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง MilanaPloy ในวันนี้นะคะ กับเกมดีเกมที่เราเคยรัก <laughs> กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับนานๆทีกับเกม ROM วันนี้เราก็จะมาลองเล่นกันต่อนะคะ เป็นพักๆ เวลาอยากจะหาอะไรเล่นเพลินๆก็มาเจอกันนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม ROM Ragnarok Mobile Eternal Love นะคะ 2.0 เหมือนเดิม กับมรณคนดีคนเดิม อีอีนะคะ เราก็จะมาทำ quest กันต่อกับอะไรนะ เลเวล 120 ที่แบบว่าขึ้นง่ายๆ ใครกลับมาเล่นใหม่ก็เพียงแค่ว่าไปทำ quest ปุ้ง แล้วก็ไปเกิน 15 นาที คุณก็จะได้ตัวละครเลเวล 120 เปลี่ยนคลาส 4 ได้ในภายใน 2 วันนะคะ ใช่ป่าวะ วันแรกทำเลเวล 120 วันที่ 2 เปลี่ยนคลาสเป็นคลาส 4 ได้ โอเค แล้วก็ตอนนี้นะคะ ในส่วนของเกม Ragnarok Mobile Eternal Love ROM 2.0 มีการจัดแข่งขัน เปิดรับสมัครการแข่งขัน PVP <laughs> ขอแวะเต้นแป๊บนึง เต้นก่อน คัด โอเค ต่อใหม่ ตอนนี้เรานะคะ เราอยู่กับเกม Ragnarok Mobile Eternal Love 2.0 แล้วตอนนี้เขามีการรับสมัครแข่งขัน PVP ด้วยนะคะ กับรายการที่ชื่อว่า ROM Arena Showdown Thailand Presented by Realme นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็มีเงินรางวัลกว่า 350,000 บาทนะคะ จังหวะต่อไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของการแข่งขันของเรานั้นทีมที่ทำการแข่งขันนะคะ จะมี ชนะการแข่งขันอันดับที่ 12 และ 3 จะได้รับเงินรางวัล แล้วก็มือถือโทรศัพท์มือถือพร้อมแกดเจิตสุดล้ำจากเรียวมีอีกด้วยนะคะ สมัครกันมาเยอะๆ จะได้มีการตามมาแข่งกันเยอะๆนะคะ ซึ่งจริงๆคนที่เล่น ROM อยู่นั่นแหละ เขาก็ แข่ง PVP พวกนี้กันมาค่อนข้างเยอะแล้วก็เดี๋ยว รอดูว่าจะมีทีมโหดๆไหนมาเข้าแข่งรับรางวัลกิจกรรมกันด้วยนะคะ นอกจากนี้คือมันดูแบบมันดูไฮดี แต่นี่ก็คือตัวละครของมรณในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของ ROM 2.0 นะ Memory of Fate แต่เซิร์ฟเดิมเราอะอยู่ที่ Eternal Love ตัวละครเดิม แต่ว่าตัวละครเราอะมันเปลี่ยนคลาส 4 ไม่ได้มั้งที่เซิร์ฟเดิม ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าคลาส job มันอาจจะไม่ถึงอะไม่แน่ใจนะคะ ก็เลยแบบลองเซิร์ฟใหม่เลยละกัน cosplay เขาขยายเวลา เอ้าเหรอ จริงเหรอ ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ในส่วนของการสมัครคอสการประกวด cosplay เขามีการขยายเวลาสมัครเนื่องด้วยจากสถานการณ์โควิดนะคะ ไม่สามารถเตรียมตัวตามกำหนดการได้ไว้ก็เลยทำการ ขยายเวลา ให้ นั่นเองโซเดซุโยขอบคุณค่ะ นี่ไง เลื่อนประกาศเลื่อนการประกวดรอบ 20 คนสุดท้ายพร้อมขยายเวลาการรับสมัครออกไป โดยจะแจ้งกำหนดการให้ทราบโดยทั่วกันเร็วๆนี้ อ๋อ คือจากตอนแรกที่แบบว่าสามารถลงสมัครได้ถึงวันที่ 20 เขาก็เปลี่ยนเป็นยังไม่รู้ว่าลงได้ถึงเมื่อไหร่ แต่ที่แน่คือขยายเวลาให้เนาะ ไม่สนุก โอเค เดี๋ยวเรามาเปิด ตู้นี้ เรามีเหลืออยู่อีก 6 เหรียญ ใช่ก่อนนะ 1 2 3 4 5 6 That mean มันต้องได้ทุกอันแล้วแหละ จังหวะนี้ไม่ต้องตื่นเต้นแล้ว แต่อยู่ที่ว่าจะได้อันไหนเร็ว ขอถ้าเกิดให้ดี เปิดให้ได้อันที่ดีที่สุด ให้ไวที่สุด จะถือว่าประสบความสำเร็จ นั่นก็คือ 2 สิ่งนี้ ชุดทั้ง 2 ชุดนี้ มรณอดีตเจ้าแม่กาชา ROM ผู้ไม่เคยปวดใจกับการเปิดตู้กาชาในประวัติการเล่นเกมของ ROM เรามาตลอดปีกว่า เราไม่ช้ำกาชา ROM ROM รักเรา มาดูกันว่าเซิร์ฟใหม่เขาจะยังรักเราหรือไม่ฮัจ้า <laughs> บอกแล้ว ROM รักฉัน ได้ชุดจริงๆด้วย กดปุ๊บกระตุกปัก เฮ้ย มันค้างอ่ะ เอ้า อันนี้กา <laughs> อันนี้ <laughs> ไม่ได้ ชอบความหัวเราะมีกดโกรธไว้ คือเราแบบ มันก็ตื่นเต้นแหละ ถึงมันจะเป็นของฟรีแล้วมันได้แน่นอนจริงๆ แต่มันก็แบบ มันก็ยังมีความลุ้นของมันแหละ ว่ามันจะได้ออกมาดีๆ อย่างที่เราต้องการไหม เนี่ยแหละมันคือความชั่วร้ายของกายา ชุด อ๋อ จะเอาชุดนี้ จะเอาชุดนี้ ฮึบ มันไม่ได้ <laughs> มาชุดเดียวแล้วอีกชุดนึงไม่มาเลย อันเนี้ย สองอันเนี้ย จังหวะเนี้ย มันต้องได้ชุดแล้วนะ มันต้องได้ปีก อันนี้คือปีกใช่ไหม ปีกอันสุด ต้องอันเนี้ยแหละ ถ้ามรณอยังโชคดี และแบบว่าจะได้พบ เขาเรียกอะไร ขอเป็นการทำนายโดยกาชานะคะ มีแค่โอกาส 50-50 ถ้ามรณอช่วงนี้โชคดี นะคะ ช่วงนี้โชคดี ชีวิตจะสดใส ขอให้ออกมาเป็นปีกอันแรกนี้ แต่ถ้าไม่ได้ เราก็จะไปต้องคิดว่าช่วงนี้คงต้องทำบุญ มรณอ กาชาให้กาชาทำนายกัน ถ้าให้ดีขอให้มีเลขเด็ด มือซ้ายนิ้วนางแห่งโชคชะตาครับ ให้กาชาทำนายกันช่วงนี้มรณะจะดวงไม่ดีอย่างนั้นเหรอ สุดยอดไปเลย โอ้ my god ฮะ ต้องได้แล้วแหละ เกมอะไรเกมดีที่เรารักไงพี่บง Ragnarok Mobile Eternal Love แกจำเสียงฉันได้ไหม ไอช่วง แล้วไอ้ Ragnarok เนี่ย แต่ไหนแต่ไร ROM 2.0 เอ้ยไม่ใช่ ROM เนี่ยมันจะมี quest มาเรื่อยๆ มันจะมี quest ให้เรารับของกิจกรรมเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เหมือนจะมี quest ป่ะ เออฉันเห็นมี quest อันนี้หรือเปล่า รับของขวัญ เออ ใช่ใช่ ได้อะไรไหนดูซิ ปกติโอเค บ้าจริง เรื่องความลับ ในโลกของ ROM ทุกเรื่องล้วนมีความลับมากมายนะหรอ มรณเจ้ามาแล้ว มีความลับมาจะบอกนะ ยืนยันว่าเจ้าที่รู้ไม่ใช่ทั้งหมดอยากให้ทำอันใหญ่ ส่งมอบเรื่องราว RM ออกมาจะให้รางวัล1ชุด Gift of Minstrel สิ่งที่ต้องการให้แบ่งปันก็คือ ฮะ โปลิงชอบน้ำแล้วจะดูดซับน้ำเมื่อมันพบน้ำฝนและร่างของมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมาสเตอริงก็เกิดจากการที่โปลิงธรรมดา ไปนอนตากฝนจนมันกลายเป็นมาสเตอริงใช่ไหม อ๋อเพิ่งรู้เลยเนี่ย การแสดง Midsummer Dream เป็นไปได้สวยจากแฟนๆทั่วโลกมายินดี ตอนแรกอ่านเป็นแฟนๆต่างโลก นี่ได้อะไร ข้าเตรียมไว้ให้แล้ว ได้ของขวัญ มันคืออีหยังไหนดูสิ เปิดกระเป๋า แล้วก็อันนี้เขาให้อะไรนะ บล็อก ได้ตังค์100,000 ได้ Broken Band นี่ไม้ผีป่ะ แล้วก็สุ่มรับรางวัล ผงเทพพยากรณ์ คริสตัลพยากรณ์ Seed of Material ไอ้นี่มันผลม่วงปะวะ ไหนดิ ชึบ อ๋อ นี่ไง ที่เอาไว้ไปคราฟอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็อันนี้ เออ ใส่ชุดใหม่ด้วย อันนี้อะไรเดี๋ยว กดไปเลย อันนี้มัน เอาไว้อัพอะไรสักอย่างครับ เออ Big Cat Voucher Face 30 นี่ใช่ไหม ตั๋วกาชา ตู้นี้ไหม ตู้นี้ป่ะเนาะ กาชากลางเมืองอย่างนั้นหรือ มีอะไรให้เปิด ใช่บอ ใช่ไหม ใช่แหละ เออ ใช่แหละ ตู้นั้นแหละ เอาอีกแล้ว จังหวะกาชา มีอะไรบ้างเนี่ย ไหนสิ ตู้กาชา ตู้ผ่อน ตู้กลางที่แสนเลิฟ เออ ชุดที่ดีที่สุดคือได้ชุดใช่ไหม แล้วชุดมันน่ารัก น่ารักปะเนี่ย เฮ้ย Alice in Wonderland เหรอ กระต่ายรอบตัวเลย ชุดคือดีที่สุดอยู่แล้ว เพราะว่ามันได้ปลดสมุดด้วย ไอ้นี่ อุ้ย อันนี้เป็นหูแมวอ่ะ น่ารัก แต่ผมสั้นอ่ะ อู้ หมวกก็โอเค ชุดคือดีสุด ชุดคือดีสุด สีอะไรก็มาเถอะ รองลงมาก็เป็นพวกหมวก พวกนี้ 0.7 0.7 เกรงว่ามันจะได้พวกนี้นะสิ เรามีโอกาสเพียงครั้งเดียว ที่จะกด ถ้ามรนและ ROM รักฉันจริง ขอให้ได้แก้ต่าง แก้ตัว แก้ตาในจังหวะก่อนหน้านี้ เรามาดูกันว่าเขาจะยังรักเราหรือไม่ มาค่ะ ภาค2 ชุด ถ้าให้ดีขอสีดำ อ้าว ไม่ใช่ตู้กลาง <laughs> ตู้เกลือ ให้น้องหมิวกด นี่ พี่เชื่อในพลังของหนูนะคะ น้องหมิว ถ้าหนูทำได้ดี ถ้าหนูกดได้ชุดให้พี่ พี่จะให้ขนมซอง ขนมเลียหนู1ซองนะคะ หนูอยากได้ไหม หนูอยากกินไหม โอเค เพราะฉะนั้นหนูกดให้พี่นะคะ ขอชุดสีใหญ่ก็ได้ แต่ถ้าได้สีดำเดี๋ยวพี่จัดเบิ้ลให้ โอเคนะ น้องลุย ฮะ มาค่ะ น้องไม่ได้ตัวใหญ่ น้องแค่ตัวขนาดสมส่วนในสายพันธุ์ของน้อง กดให้พี่ แงว อ้าว กดไม่โดนหมิวเอาไหม ฮึบ ดูผลงาน เฮ้ย เฮ้ย สุดยอด แมวหมิวทำได้ พูดไม่ได้จริงๆด้วย เยลลูหมิวของจริง แมวดี ได้เลยเดี๋ยวพี่เลี้ยงขนมเลียนะน้อง เยลู โอ้ จังหวะนี้ ดีมากเจ้าหมิว พี่จะให้ขนมหนูนะคะ นี่ก็คือชุด Wonderland Rabbit by Rabbit ถึงจะไม่ได้ชุดสีดำ แต่ได้ขาวแดงก็โอเค <laughs> หมิวแมวทอง โอเค พี่บอยได้ชุดแฟชั่นใหม่แล้ว <laughs> มีความสุขจัง ไปอีสูดีกว่า ผจญภัย เลื่อนขั้นนักผจญภัยระดับ F มีเรื่องให้สำรวจ ขอทำ quest นี้ก่อนแล้วค่อยไปแถว quest ลั่วหยางเนาะ คนน้อยมาก อ๋อเออเนอะ คนเขาก็ไม่ไปเที่ยวกันเนอะ ฉันแบบบ่นด่าอีพี่เบนกับอีพี่หมงสองคนเนี้ยประจำ นางบอกเออเอาเถอะเอาแล้วแต่ที่จะสบายใจอยากทำอะไรก็ทำไปเห็นไหมฉันชินแล้ว คำชวนจากสมาคมอาหาร เออยังไม่ได้ทำไอ้พวกอาหารด้วยดีกว่า ท่านได้เลื่อนขั้นเป็นนักผจญภัยแรงค์ F แล้ว สามารถไปซื้อวัตถุดิบหายากได้แล้ว เย่ลู่ ในที่สุดเราก็เป็นนักผจญภัยแรงค์ F อื่นก่อน โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับ Ragnarok Mobile Eternal Love 2.0 ในวันนี้นะคะ กับการละเล่นหวนรำลึกความหลังเล่นชิวๆเล่นเพลินๆ นี่ดูสิ1ชั่วโมงกว่าๆทำอะไรได้บ้างวนไปเดินมาก็หมดชั่วโมงละเพลินจัด โอเคก็อย่าลืมนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันในโอกาสหน้าละกัน แล้วก็อย่าลืมสำหรับใครที่เล่นเกมนี้อยู่แล้วอยากจะลงแข่งมันมีกิจกรรม PVP อยู่นะคะ ซึ่งสามารถได้เข้าร่วมชิงแล้วก็รับรางวัลมากมายมูลค่ากว่า 350,000 บาทนะคะ กับกิจกรรม PVP ROM Arena Showdown Thailand Presented by Realme ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ cosplay กิจกรรม cosplay นะคะ ประกวด cosplay ROM ก็มีการประกาศเลื่อนกิจกรรมแล้วเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีประกาศกำหนดการออกมาว่า จะมีเลื่อนไปถึงวันไหน แต่ตอนแรกอ่ะเขาให้ สมัครได้ถึงวันที่ 20 แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีประกาศกำหนดการออกมา เอาเป็นว่าใครที่สนใจประกวด cosplay ก็ รอติดตามข่าวสารทางหน้าแฟนเพจของ ROM แล้วกันเนาะ วันนี้ก็ขออนุญาตพัก ROM Ragnarok Mobile Eternal 2.0 ไว้ก่อนนะตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะเจอกันอีกในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ